วันที่ เก้า สิงหาคมที่บริเวณสถานีห้าแยกลาดพร้าวเขตจตุจักร พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานในพิธีเปิดทดลองให้บริการเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคต จากสถานีหมอชิตไปยังสถานีห้าแยกลาดพร้าว ซึ่งจะเปิดให้บริการประชาชนตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป โดยในช่วงทดลองจะให้บริการฟรีสำหรับเพดานอัตราค่าโดยสารตลอดสายสูงสุดไม่เกิน หกสิบห้า บาท มีประชาชนมาทดลองใช้บริการฟรีกันอย่างคึกคัก โดยทางพลเอกประยุทธ์กล่าวว่า เรารอกันมานาน หลายคนคงอยากขึ้นรถไฟฟ้า รัฐบาลเน้นบรรเทาปัญหาการจราจร และต้องการลดภาระต่างๆของประชาชน เป็นการเปิดทดลองเดินรถหนึ่งสถานี อยากขออย่างเดียวคือให้บริการฟรีไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมได้หรือไม่